ในเรื่องของแบรนด์ที่กระทบ ในแง่ของตัวที่เป็น sit in เนี่ยคือจะถูกปิดหมดแล้วจริงๆเนี่ย sit in เนี่ย
ครับ ปิดหมดอืม
รายได้หลักเนี่ยมาจากการขายบรรยากาศ มีหลายหลายประเภทนะครับคือถ้าแบ่งประเภทออกไปก็คงจะมีสองอย่างนะครับก็คือร้านแบบที่ จะต้องนั่งกินนะครับกับอีกอีกแบบหนึ่งคือแบบเป็นพวกเอ่อเป็น quick service ผมยกตัวอย่างอ่ะ
ตัวอย่างเช่น ครับ
อย่างอย่างในพวกที่เป็น sit sit in เนี่ยเอ่อเราก็ Greyhound Cafe นะครับเราก็มี Another House กินเฮเอ่อ
ครับ
Greyhound Coffee นะครับแล้วก็จะมีเอ่อ เอ่อ Grand Grand Fong อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ M Kitchen อยู่ตามโรงพยาบาลนะครับโอปงแปง
ครับ
Dunkin แล้วก็ Baskin ครับ
อื ม
Baskin Robbins ที่ขายไอติมอะครับ
ครับ
ก็อันนี้อันนี้คือแบรนด์ทั้งหมดที่ที่ที่อยู่ในตลาดนะครับ ต้องแบ่งผลกระทบเป็นสองแบบนะครับก็คือว่าในเรื่องของแบรนด์ที่กระทบ
ครับ
ในแง่ของตัวที่เป็น sit in เนี่ยคือจะถูกปิดหมดแล้วจริงๆเนี่ย sit in เนี่ย
ครับ ปิดหมดอืม
รายได้หลักเนี่ยมาจากการขายบรรยากาศเพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่คือถ้าถ้ามากินก็คืออยากจะมากินที่ร้านไม่ค่อยสั่ง
ครับ
delivery เท่าไหร่เพราะเนี่ย product ที่ที่ทำเนี่ยคือจะ enjoy กับการ service แล้วก็มานั่งประชุม meeting แล้วก็
อืม
hang out กัน เพราะเนี่ยพวกพวกนี้จะจะกระทบเยอะกับอีกประเภทหนึ่งคือประเภทแบบที่อาจจะ
ครับ
quick service นะครับมาคุยแป๊บๆแล้วก็กลับไปเลยนะครับอย่างพวกโอปองแปงเอ่อ
ครับ
Dunkin แล้วก็เอ่อ Greyhound Coffee พวกนี้จะไม่กระทบเยอะเท่าไหร่ก็อาจจะโดนประมาณสักเอ่อประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังยังยังไม่เยอะมากเหมือนเหมือนบริษัทที่เป็น sit sit in ก็มีทำหลายๆวิธีในการช่วยตรงนี้ให้เกิดขึ้นนะครับอย่างแม้แต่ตัว Greyhound ตอนนี้เราก็เปิดเอ่อ Greyhound Delivery ของเราเองเราจะมีคำเรียกของคำว่าเอ่อ Greyhound Rider นะครับก็คือนอกจากคุณสั่งผ่านทาง
ครับ
Grab แล้วนะครับแล้วก็เอาพนักงานที่อยู่ใน Greyhound ที่เป็นคน service เนี่ยก็คือไปส่งให้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาของคนสั่ง
อืม
Grab เอ่อ Line Man หรือว่า Food Panda เอง หรือเอ่อ อื่นๆเนี่ยที่เป็น Food Delivery เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้องไปต่อคิวกันอันนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ cover กับสิ่งที่ปกติเราเปิดร้านนะครับถ้าเปิดร้านเนี่ยคือมันขายบรรยากาศมันยังมี
อืม
enjoy ทำขายอย่างอื่นได้ด้วยแต่อันนี้ก็คือจะขายได้เฉพาะอาหารบางอย่างที่เอ่อมันไปถึงแล้วอุ่นได้เพราะอาหารบางอย่างมันเป็นอาหารที่มันทำออกมาแล้วต้องกินสดๆนะครับ
อืม ครับ
ลูกน้องก็ทุกคนก็มีรถอยู่แล้วนะครับเราก็ให้เป็นรายได้พิเศษว่าถ้าลูกน้องเขาไปส่งแต่ละที่ที่ไหนก็ตามนะครับเขาก็เขาก็ได้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็น
อ๋อครับผม ครับ
ได้พิเศษ
พิเศษ มันมันก็มีผลนะครับจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้อีกสัก สองสาม เดือนเนี่ยคือ business model ทุกคนจะต้องเปลี่ยนหมดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคือต้องต้องไปดูหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นว่าเอ่อคนยังกลัวไหมเพราะว่าถามว่าไอ้โควิดเนี่ยมันใช่เป็นโรคเดียวที่มันมาไหมในอนาคตอาจจะมีโรคอื่นๆที่ระบาดแล้วร้ายแรงกว่านี้อีกเพราะว่า communicate เอ่อเรื่องของ transportation ณวันนี้เนี่ยคือมันง่ายมากขึ้นนะครับต่อไปนี้คุณอาจจะต้องทำแบบร้านที่แบบก่อนเข้าไปต้องมีการเช็คไข้เอ่อเหมือนเหมือนปกติอะครับแล้วก็ฉีดเอ่อแอลกอฮอล์
อืม
whatever something ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่มันจะต้องปรับตัวกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็คนจะต้องไปเน้นเรื่อง delivery มากขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยคนยังต้องออกมาจากบ้านอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จะ delivery อย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้นะครับก็คงยังต้องมีร้านอยู่แต่แต่ถามว่าร้านอยู่เนี่ยมันจะปรับตัวยังไงให้อยู่รอดเนี่ยยกตัวอย่างอย่างแฟชั่นอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ที่แต่ก่อนเนี่ยเราขายแต่เสื้อผ้าคือคือบังเอิญว่า Greyhound เนี่ยมีเสื้อผ้าด้วยนะครับ
อืม
ก็เราก็ปรับตัวพอคนต้องการมาสมากขึ้นเราก็เลยบอกว่าเราตัดเสื้อผ้าเราขอไปตัดเป็นมาสรายแรกๆก็ทำเป็น Smiley Hound Mask เอ่อทำขึ้นมาประมาณสัก
อืม <chuckles>
สองพัน ชิ้นเองนะครับปกติเนี่ย สองพัน ชิ้นเนี่ยผมหรือว่าเสื้อผ้า สองพัน ชิ้นเนี่ยเราขายใช้เวลาประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับปรากฏว่าอันใหม่เนี่ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยครับใช้เวลาแค่หกชั่วโมงขายหมด
อืม
แนะนำก็คือตอนนี้ก็ต้องสู้ๆกันไปก่อนนะครับแล้วก็พยายามปรับลดค่าใช้จ่ายให้เยอะที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็สาขาไหนจริงๆเราไม่ได้เปิดทุกสาขานะครับจริงๆก็ก็ก็ดูว่าสาขาไหนหรือว่าตรงไหนเนี่ยที่ลดได้ก็ให้ลดแล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้ภาครัฐเนี่ยมีประกันสังคมที่สามารถเอ่อมา support รายได้ได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่เขาเพิ่งประกาศวันนี้เนี่ยก็อยากให้ว่าถ้าเกิดเอาคนไหนที่ยังหยุดได้ก็ให้ให้ไปรับรายได้จากตรงนั้นแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือเอ่อถ้ามันไม่ขาดทุนแล้วพยายามทำให้ธุรกิจอยู่ได้ก็เอามาช่วยในแง่ของการทำ
ครับ อืม
delivery นะครับโดยจะปรับในการทำตัวจากคนที่เสิร์ฟมาเป็นคนส่งนะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ลดเมนูลงนะครับจากเมนูเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่สัก
ครับ
สิบยี่สิบ เมนูก็พอละ